เวลาผ่าตัดรู้สึกว่าไม่ค่อยชัดเหมือนเดิม ก็เลยลองไปตัดที่ใกล้ๆบ้านต่างจังหวัด ก็พอใส่ได้ แต่ว่ามันจะเวียนหัว แล้วก็เวลามองเหลือกขับรถมันจะไม่ปกติ ถ้าจะให้ดีขึ้นก็ต้องหันศีรษะตามไป ถ้าเหลือกตาเนี่ยมันจะเพี้ยน วันหนึ่งก็เลยลองแวะเข้ามาดู ก็ลองวัดสายตาประกอบแว่นดูโอ้ปรากฏว่า ก็ดีมากนะ ที่ไอซอพติกนี่ไม่มีปัญหา เวลาเรามองข้างบนมองพื้นเนี่ยมันเหมือนกับสายตามันก็ชัดตลอดเวลา มันเหมือนกับธรรมชาติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจะเหลือกซ้ายเหลือกขวา มองบนมองล่างมันก็โอเค ผมชื่อดิลก ลาภานันต์เป็นแพทย์สูตินรีเวช ตอนนี้อายุ 68 ปี ใส่แว่นมาตั้งแต่อายุ 17-18 ปี เมื่ออายุประมาณสัก 50 กว่าๆเวลาผ่าตัดรู้สึกว่าไม่ค่อยชัดเหมือนเดิม ก็เข้าใจว่ามันก็คงสายตายาวด้วย ก็เลยลองไปตัดแว่นโปรเกรสซีฟข้ามมากรุงเทพไปต่างประเทศก็แวะที่ศูนย์การค้าไปเห็นร้านตัดแว่นเลย เข้าไปถามดู แล้วก็ลองวัดสายตาดู ตอนวัดมันก็โอเค ลองใส่แว่นประกอบก็เห็นชัดก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหา ก็เลยเลือกแว่นให้เขาตัดให้เลือกเลนส์ที่ดีที่สุดอะตอนนั้นอะแล้วก็ส่งไปต่างจังหวัด เพราะว่าไม่ได้เข้ามาละ ก็ให้เขา ส่งกลับไปต่างจังหวัด พอได้รับแว่นครั้งแรกก็ลองใส่ดู ปรากฏว่าดูไม่ได้เลย เวียนหัวมากก็เลยทิ้งไปเลย แล้วก็ไปถามเพื่อนที่อายุใกล้เคียงกัน เขาบอกว่าเขาก็ตัดแว่นโปรเกรสซีฟนะก็ใส่ได้ ก็เลยลองไปตัดที่ใกล้ๆบ้านต่างจังหวัด ก็พอใส่ได้ แต่ว่ามันจะเวียนหัว แล้วก็เวลามองเหลือกขับรถมันจะไม่ปกติ ถ้าจะให้ดีขึ้นก็ต้องหันศีรษะตามไป ถ้าเหลือกตาเนี่ยมันจะเพี้ยน ก็นั่งเครื่องบินมากรุงเทพก็เห็นแว่นไอซอพติก วันหนึ่งก็เลยลองแวะเข้ามาดู ก็ลองวัดสายตาประกอบแว่นดูโอ้ปรากฏว่า ก็ดีมากนะ เพราะว่าใส่แล้วก็ไม่มีปัญหาเหมือนปกติ ทุกครั้งที่เวลาเปลี่ยนแว่นมันจะมีปัญหา แต่ที่ไอซอพติกนี่ไม่มีปัญหา เวลาเรามองข้างบนมองพื้นเนี่ยมันเหมือนกับสายตามันก็ชัดตลอดเวลา มันเหมือนกับธรรมชาติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจะเหลือกซ้ายเหลือกขวา มองบนมองล่างมันก็โอเค